หนอนใยผักเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อกลางคืนขนาดเล็ก จัดเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สร้างความเสียหายอย่างหนัก และดื้อยาเก่งมาก สามารถพบได้ในแปลงปลูกพืชตระกูลกะหล่ำ เช่น กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก และคะน้า ระบาดได้ตลอดทั้งปี ทุกระยะการเจริญเติบโตของพืช ในเกือบทุกพื้นที่การเพาะปลูก เมื่อถูกรบกวน หนอนใยผักจะดิ้น และสร้างใย ทิ้งตัวห้อยลงบนพื้น หนอนใยผักจะเข้าทำลายกัดกินผิวใบ ทำให้ใบผักเป็นรูพรุน คล้ายร่างแห จากนั้นหนอนจะชักใยบางๆ คลุมตัวติดอยู่กับใบพืชเพื่อเข้าดักแด้ การป้องกันกำจัดหนอนใยผักสามารถทำได้หลายวิธี แต่หนอนใยผักมีช่วงชีวิตสั้น และมียีนที่สามารถพัฒนาความต้านทานต่อสารกำจัดแมลงได้ ดังนั้นการป้องกันและกำจัดจึงควรใช้วิธีผสมผสาน หนึ่ง การใช้วิธีทางเขตกรรม เช่น การไถพรวนดินตากแดด และทำลายซากพืชอาหาร หรือการปลูกพืชหมุนเวียน เพื่อตัดวงจรการขยายพันธุ์ของหนอนใยผัก สอง การใช้กับดักเพื่อดักจับผีเสื้อหนอนใยผัก เช่น กับดักกาวเหนียวสีเหลือง ประมาณ แปดสิบ อันต่อหนึ่งไร่ ร่วมกับกับดักแสงไฟ ติดตั้งรอบแปลงผัก สามารถลดการใช้สารเคมีได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม การใช้สารชีวภัณฑ์ เช่น เชื้อแบคทีเรีย บาซิลัสทูริงเยซิส หรือเชื้อ บี ที สายพันธุ์ที่เจาะจงกำจัดหนอนผีเสื้อ สี่ หนอนใยผักเป็นแมลงที่สามารถสร้างความต้านทานต่อสารกำจัดแมลงได้เร็ว หากพบการระบาดในระดับเศรษฐกิจ เกษตรกรควรวางแผนการฉีดพ่นสารเคมี โดยสลับกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์ โดยฉีดพ่นไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งต่อหนึ่งฤดูการเพาะปลูก เช่น กลุ่มหนึ่ง ไตรคอฟอน กลุ่มสอง ฟิโพนิล กลุ่มห้า สไปนิโทแลม กลุ่มหก อิมาเมกติน กลุ่มสิบสาม คอฟีนาเพอร์ กลุ่มสิบห้า โนวาลูรอน ลูเฟนูรอน กลุ่มยี่สิบเอ็ด โทเฟนไพแลต กลุ่มยี่สิบสอง อินด็อกซาคาบ และควรใช้สลับกับการใช้เชื้อแบคทีเรียเมื่อมีการระบาดลดลง เพื่อหลีกเลี่ยงหนอนสร้างความต้านทาน หรือดื้อยา ด้วยความปรารถนาดีจาก spkg